มีครับมีมีบ้างไปดูเป็นแมตช์บางแมตช์เอ่อส่วนมากฟุตบอลจะเป็นกันช่วงกลางคืนนะครับ
อืม
ไปดูตามสถานเริงรมย์ตอนกลางคืน
อืม
สถานร้านเหล้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็ถ้าดูเองหรือดูคนเดียวก็คงไม่ได้ไม่ได้แบบอารมณ์ร่วมอะไรมาก
อืม
ถ้ามีเพื่อนไปด้วยเราก็ได้คุยกันเอ้ยเชียร์กันแบบถึงที่สุด
อืม
มีมีเป็นบางที่อะครับโปรโมชั่นช่วงบอลโลกนะครับครับ
อาทิเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเอ่อตอนเย็นนี้มีโปรเบียร์อย่างนั้นก็มีสมมุติว่าไปดื่มเบียร์นะครับมีโปรเบียร์ราคาถูกถูกลงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ชวนเพื่อนมาเยอะก็สั่งเบียร์หลายโปรมันก็เป็นโปรโมชั่นของเขาอะไรเงี้ยอาจจะโปรสักประมาณสองร้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในช่วงบอลโลกเขาก็จะลดราคาลงมาก็เหลือประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าหรือร้อยหกสิบกว่าไม่เปิดนะครับก็ช่วงเคอร์ฟิวก็ถ้าพอถึงเวลาร้านปิดเขาก็กลับบ้านใครบ้านมัน
ครับ อืมแล้วเราทำยังไงต่อครับกรณีถ้ามัน
ก็ชวนเพื่อนไปต่อที่หออะไรไปดูตามหอตามอะไรของเพื่อนเนี่ยแล้วก็
ต่อที่ไหน อืม
ถ้ากลับหอใครหอมันไม่ได้ก็นอนถามว่ามีมีแน่นอนครับ
ครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นมาเรียนสายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็แน่ <laughs> ร่างกายทรุดโทรมก็
อืม
ดูบอลดึกยันเช้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นแมตช์ที่มันติดต่อกันแล้วแบบต้องไปดูตลอดเงี้ยเราก็ต้องเสียตังค์ทุกวันไม่มี
คิดว่า
คิดว่ามีครับมีมีแน่นอน <laughs> มีทุกคนก็แบบบางทีมันเป็นหนทางที่ง่ายนะครับที่แบบจะได้ตังค์มาแค่แบบไปแทงสองสามตัวก็ได้ละแต่บางทีก็แบบเออมันก็มีผลเสียอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับ